สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้มีโอกาสได้มาทางฝาย เขตอำเภอสร้างคอม นี่คือฝายตลิ่งชันพี่น้อง ปกติแล้วน้ำสิโตนไวกว่านี้ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่น ปีนี้เพิ่นเฮ็ดคันขึ้นสูงขึ้นอีก มันก็เลยโตนช้าแหน่จักหน่อย พี่น้องเตรียมการไว้เบิดแล้ว คือนี่คือสะดุ้งนะครับ ปกติแล้วยายจื้นนี่สิมาเฝ้าอยู่นี่ละ น้ำโตนแฮง เดี๋ยวนี้น้ำยังบ่ทันได้โตนปานใดพี่น้อง แต่ว่ากะถือกับว่าไหลอยู่ บ่ไหลแฮง ส่วนทางนี้ ฝั่งทางนี้เขาเจ้าเลี้ยงปลา ซ้ำเลี้ยงละพี่น้อง เป็นเขตอภัยทาน เพิ่นก็เลยว่าอย่าไปซิดเด้อ ฝั่งทางนี้ เพิ่นหวงห้ามไว้ เพิ่นเสริมขึ้นมาอีกพี่น้อง มันก็เลยบ่โตนไว ปกติแล้วเมษาพฤษภานี่ โอ้ย ไหลบ่ต้องห่วงเลย โตนเบิ่มเบิ่มเบิ่ม บาดนี้น้ำไหลค่อย ยายจื้นว่าสิมาลองเบ็ดเบิ่ง สิเป็นจั่งใดนั่นพี่น้อง ถ้าติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ เอาทีละพี่น้อง บาดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่ามันสิกินหรือบ่กิน โอ้ หมอน้อยๆ มาดึงแล้ว เป็นจั่งใด เห็นบ่พี่น้อง ยายจื้นสิพามาซีดเบ็ดเบิ่ง นี่ปลายเบ็ด ให้พี่น้องได้เห็นคันเบ็ดพร้อม หามันกิน กินบ่กินพี่น้อง ถ้าเบิ่งคอยชม ถ้าติดตามพี่น้อง คันมันตอด เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิให้เบิ่ง คันมันกิน นี่แหละพี่น้อง หม่องแม่ยายจื้นมาซิดทุกปีทุกปี หม่องนี่เป็น เพิ่นว่าฝายตลิ่งชัน ปกติแล้วน้ำโตนแฮงนี่ โอ้ย คนนี่เต็มเด้อพี่น้องนี่ คนเต็มนี่บ่ต้องห่วง ปีนี้เขาเจ้าเสริมขึ้นอีก น้ำเลยโตนช้าแหน่จักหน่อย เพิ่นก็เลย น้ำก็บ่ทันได้โตนแฮง ถือว่ามาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนเบ็ดเด้อพี่น้อง ผู้ต้องอยากได้สถานที่หรือเคยมา เป็นไง มาบ่มื้อคืนนี่ ได้บ่
ได้อยู่
ตัวใหญ่บ่ โอ้ มันอยู่ใกล้ มันจอบไหลเนาะ <laughs> แต่ตัวมื้อคืนนี่มาบ่
คืนมาอยู่แต่บ่ได้ครับ มาตอนน้ำสุด ก็เอาขี้เดือนได้ ปลากระแยงหน่อย
มา มันโตนได้จักมื้อแล้วนี่
มันโตนเมื่อวานนี่นะ
โอ้ แต่ว่าเขาเจ้ากัดด่างไว้เนาะ
ครับ เพิ่นใส่รอบ
ใส่รอบไว้ มันสิขึ้นมาซ้ำบ่ น้ำใหม่ๆจังซี่นี่ น้ำค่อยๆจังซี่ คันมีปลานี่ ห้วย บ่หวาดบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวว่ามาส่องเบิ่ง นี่แหละพี่น้อง สำหรับเซียนเบ็ด ผู้เคยมาหรือว่าบ่เคยมา สถานที่นี่ เขาเอิ้นว่าฝายบ้านตลิ่งชัน เขตทางอำเภอสางคอม พี่น้องเพิ่นเตรียม เขาเอิ้นว่าสะดุ้งน้อย ยามปลาเต้นปลาโดด เขาเจ้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนนี่เขาเจ้าก็มา น้ำหัวกระโตน เอา ถ้าลุ้นต่อไปพี่น้อง ว่าเป็นจังใด ยายจื้นสิได้บ่มื้อนี้ ให้พี่น้องถ้าคอยชม ไปพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง เขาเจ้าซิดปลากระแยงบ่ สิเป็นปลาอิหยัง ไปเบิ่งดู ได้แล้ววะ <laughs> ได้แล้ววะ
ขาวน้อย
โอ้ย ปลาขาวน้อยกินเหยื่อเหม็น เหยื่อหมักเนี่ย หรือว่าเหยื่อขี้กระเดียน โอ้ย ปลากระแยงก็มี พุ้นน่ะ เอา มันๆ เอาลงไปอีก <laughs> ยังบ่ทันได้โตนแฮงเนาะ รอเบิ่งอีก มื้อคืนนี่ มื้อวานนี่ฝนตกเด้ ทางอุดรตกแฮงอยู่เด้ เออ มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมเลยมื้อคืนนี่ ก็เลยว่ารอโทรเบิ่งน้าแสงก็น่าสนุก โทรมื้อเช้าแล้วว่า มื้อคืนก็ไปได้อยู่ว่าซั่น แสดงว่าน้ำโตนแฮงเด้อว่าซั่น มาฮอดน้ำบ่แฮง เอาไปอีก เนี่ยมันหากินอยู่เลาะนี่ละ อ๋อ บ่ ปกติเขาเจ้าใส่รอบไว้กันไว้มันก็บ่ขึ้นมาแล้วเนาะ ปลากดน่ะ อยู่ในหลืบนี่แหละติ น้ำส่งแฮงก็ โอ้ นั่นน่ะ ปลาใหญ่ขึ้นอยู่น่ะ ปลาตอง ยอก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  อยู่ปลากระแยงให้ได้บุอยู่หั่น
มีแต่ปลากระแยง ผมว่าจะไปขุด
พุ้น เขาเจ้าไปขุดเหยื่อมาฉีดปลากระแยงอยู่ทางใต้ ออกมาหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก มาส่องเบิ่งน้ำ <laughs> ลุ้นต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวยายจื้นก็สิย้ายขึ้นมาเทิงๆ พี้ ให้พี่น้องได้เห็น เอาพี่น้อง ตอดแล้วพี่น้อง ปลาหยัง เอา เบิ่งดูพี่น้อง สิได้ปลาหยัง ทะลุ้น ทะลุ้นพี่น้อง ตอดแล้ว ตอดแล้ว เซาซ้ำพี่น้องเอ้ย คันน้ำไหลแฮงนี่พี่น้องเอ้ย หม่องเนี่ย กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันมาถืกมื้อ คันมาบ่ถืกมื้อก็จะโลคือกันล่ะ คันมาถืกมื้อนี่ โอ้ย ดึงบ่หวาดบ่ไหว 5 โล 10 โล แต่ว่าส่วนมากผู้ไปซิดเบ็ดนี่สิตั๋วกันเด้ ถึงบ่ตั๋วกันแล้ว แต่สิถืกมื้อคือเพิ่นว่า หาลางคนนี่มา มื้อคืนข้อยเอาไป 2 โล 3 โล บัดเฮามา มิดซีรีพี่น้องเอ้ย เป็นจังซั่น ส่วนมากผู้เขาเจ้าซิดเบ็ดเขาเจ้าสิเป็นจังซั่นตั๊ว บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้มาเสี่ยงดวง แล้วก็มาส่องเบิ่งน้ำนำ น้ำไหลแฮงหรือบ่ หรือว่าปลากิน มื้อคืนเขาเจ้าว่าน้ำไหลค่อยกว่านี้ มื้อนี้ทรงแฮงกว่าเก่าว่าซั่น เพิ่นก็เลยออกมาอีก ไปฝั่งนั้นลูกๆก็ได้อยู่ดอก น้องๆก็ได้อยู่ ปลากระแยง เอา แม่ยายจื้นก็สิลุ้นต่อไป สิเป็นปลาหยังพี่น้องติดตามชมเด้อ เบิ่งบรรยากาศ ผู้ใดก็ลุ้นพี่น้อง ออกมาอีกแล้วคนหนึ่ง เอา ของแม่ยายจื้นตอนเราสิเป็นปลาหยังพี่น้อง ครับเบิ่ง ปลากระแยง มันเป็นปลากดน้อย เดี๋ยวน้ำโตนแฮงๆ แม่ยายจื้นสิพามาเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็สิมาซิกเบ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่ายายจื้นสิลุ้นสิได้หรือบ่ได้ ต้องลุ้นตั๊วพี่น้อง บ่ทันเกินรอพี่น้อง ฝนตกอยู่เมืองอุดรอยู่เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวก็ทางลงมาอีกน้ำ บ่เกินอาทิตย์หน้า น้ำแห้งแท้แน่นอนพี่น้อง ตอดแล้วพี่น้อง ยัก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 อยู่ เพราะว่าปลาอีหยัง เห็นบ่ ปลายเบ็ดพี่น้อง ปลายเบ็ดดิ้นแม็กแม็กแม็กอยู่ ปลาอีหยัง เอา เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งก่อน ติดแล้วคือหยัง มันเป็นปลากระแยงบ่ ปลากระแยงก็เบิ่งตั๊วพี่น้องมา ว่างเปล่าพี่น้อง ว่างเปล่า ลุ้นอีกต่อไปพี่น้อง เอาลงไปอีกแล้ว สิเป็นปลาหยัง รอติดตาม เอาแล้วพี่น้อง ยึกยึกยึกแล้ว เอาแล้วพี่น้อง ตั้งเป็นพี่น้อง คันมาจับ คันไปบาย คันบ่ตอด ต้องรอให้เพิ่นดึงหัวสักลงพุ้น จั่งสิได้ <laughs> รอต่อไปพี่น้อง พี่น้อง บัดนี้มาลุ้นทางไกลเบิ่ง เพราะว่าตอนนี้อยู่ใกล้ๆ บัดนี้โยนไปไกล แต่ว่าก็น้ำส่งอยู่จักหน่อย มันสิแม่นปลาอีหยัง สิได้หรือบ่ได้พี่น้อง ถ้าลุ้น ส่วนมากสิได้แต่ปลากระแยงพี่น้อง เพราะว่าช่วงน้ำไหลบ่แฮง แต่ว่าคันมันหลงเหลือขึ้นมา มันมามั่งอยู่นี่กะสิเป็นปลากด กะคือสิคือพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งลักษณะการกินแล้วกะสิแม่นปลากระแยงล่ะพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นต่อไปพี่น้อง กำลังตอด เอา ปลาอีไร น้ำไหลบ่แฮงพี่ แล้วปลากดก็บ่ตอดแฮงเด้ ยังคือปลากระแยงนี่ล่ะ เหลือแต่บักนุ่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตอดแงบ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  ปลากะแยงหื้อใดบู เอา ลองเบิ่ง น้ำก็บ่ไหลแฮง ถือว่ามื้อนี้มาลองมาส่องเบิ่งน้ำ เอามาลองเบิ่ง แล้วก็ถือโอกาสมาเอาเหยื่อพร้อม เอาตอดแล้วพี่น้อง ปลากะแยงหื้อใดบุ เอาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งก่อน มันปลาหยังติดไป ว่างเปล่าพี่น้อง ว่างเปล่า เอาละติพี่น้อง บาดนี้ ใส่เหยื่อสีหลายๆ ขึ้นไปไกลๆ ลองเบิ่ง อาจจะเป็นเหยื่อสุดท้าย คันบ่กินกะเป็นอันว่าอำลาพาจากแล้วพี่น้อง ลุ้นทางไกล ลุ้นทางไกลเบิ่งพี่น้อง เหยื่อสุดท้ายแล้ว คันบ่กินก็สิแม่นเมือบ้านล่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น ให้พี่น้องคอยติดตาม เบิ่งนี่จักคราวจักก่อน จักหน่อยจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ได้เห็นได้ฮู้แล้ว น้ำบ่โตนแฮง แล้วก็ถือโอกาสมาเอาเหยื่อไว้ถ้าซิกตอนน้ำไหลแฮง พี่น้องจ๋า เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปนี้ จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องคอยติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ยายจื้นนำเด้อ ถือว่ามื้อนี้ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ฝายที่เคยมาตกเบ็ด มาตกปลา นี่ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้ลุ้นนำกัน ยายจื้น ลำเพลิน OFFiCIAL ขอฝากคลิปนี้ไว้ แล้วก็อย่าลืมพี่น้องจะได้กาแฟ กาแฟเสดิร์ดนะพี่น้องเด้อ กาแฟเสดิร์ดเป็นกาแฟสมุนไพร พี่น้องสั่งได้ โทรมาที่ 0828505759 คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ โชคดีมีความสุข สวัสดีจ้า